การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับแน่นอนว่าทำให้บริษัทองค์กรต่างๆ นั้นจำเป็นต้องมีการทำ Digital Transformation หรือว่ามีการใช้กระบวนการต่างๆทางดิจิทัล เพื่อที่จะเกื้อหนุนธุรกิจของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการประชุมออนไลน์ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกๆคนนั้นมีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้ว นอกเหนือไปจากนี้นะครับการทำธุรกรรมการทำสิ่งต่างๆ ก็จะเป็นการทำผ่านออนไลน์ และบางครั้งก็จำเป็นต้องมีการทำแบบ contactless กล่าวคือหลีกเลี่ยงการสัมผัสกันด้วย แต่แน่นอนครับคำว่า Digital Transformation บางครั้งมันนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ มันนำมาซึ่งมิติใหม่ในการทำงาน แต่ขณะเดียวกันเราต้องไม่ลืมนะครับว่าบางครั้งเองมันก็นำความเสี่ยงมาให้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยความเสี่ยงในเรื่องของ Cyber Attack หรือว่าการโจมตีทางไซเบอร์ สำหรับบริษัทที่ปรึกษานะครับทางความปลอดภัยของระบบคลาวด์แล้วก็เครือข่ายต่างๆ ก็คือ Barracuda และมีการรายงานประจำปีก็คือปีนี้นะครับ 2022 บอกนะครับว่าธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่งมีขนาดลูกจ้างเนี่ยน้อยกว่า 100 คน มีโอกาสในการที่จะตกเป็นเหยื่อของบรรดา cyberattacks หรือการโจมตีทางไซเบอร์ มากกว่าบริษัทขนาดกลางและขนาดใหญ่ถึง 350%ว่าง่ายๆประมาณ 3 เท่าครึ่งนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนว่าหากว่าไปเทียบดูแล้ว บริษัทที่มีขนาดเล็ก ย่อมมีทรัพยากรในการที่จะดูแลความปลอดภัยทางไซเบอร์ หรือว่า Cyber Security เนี่ยน้อยกว่าบริษัทที่มีขนาดใหญ่ และนอกเหนือไปจากนี้บรรดากลอุบายวิธีการต่างๆนะครับของมิจฉาชีพทางไซเบอร์นั้น ก็จะรู้ว่าบริษัทเหล่านี้อาจจะมีความหละหลวมในเรื่องของ Cyber Security นอกเหนือไปจากนี้ครับโลกของไซเบอร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันไปตลอดเวลาสำหรับความเสี่ยงของบริษัทเล็กนะครับในการที่จะถูกโจมตีด้วยไซเบอร์เนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงนะครับที่อาจจะส่งผลเสียอย่างร้ายแรงเลย ต่อการที่จะต้องกู้ระบบ เพราะเมื่อถูก attack ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางครั้งอาจจะต้องมีการจ่ายเงินเป็นหลัก 25,000 ดอลลาร์สหรัฐในการที่จะกู้ข้อมูลเดิมของตัวเอง กลับมาจากการที่ถูกมิจฉาชีพเหล่านั้น มีการโจมตีทางไซเบอร์ไปด้วย ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความปลอดภัยนะครับทางไซเบอร์ได้มีการให้ข้อแนะนำซึ่งถือว่าเป็นเคล็ดลับในการปกป้องระบบของธุรกิจขนาดเล็กนะครับผ่านการโจมตีทางด้านไซเบอร์ด้วยการให้หลักการเอาไว้ 4 ประการดังต่อไปนี้ครับ ข้อแรกครับ ประเมินระบบออนไลน์ที่ธุรกิจใช้ Evaluate your online systems แอนดรูว์ ลิปตันครับเป็นรองประธานหัวหน้าฝ่ายเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนทางไซเบอร์ของ AmTrust Financial Services ซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยครับสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก บอกแบบนี้ครับ บอกว่าก่อนที่จะสามารถปกป้องธุรกิจจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเถ้าแก่หรือผู้ประกอบการเองนี่แหละครับจำเป็นต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เลย เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศของตัวระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ออนไลน์ในยุคปัจจุบัน ลิปตันอธิบายนะครับบอกว่าเจ้าของธุรกิจเองควรจะเข้าใจนะครับว่าข้อมูลของพวกเขานั้นอยู่ที่ไหน และมีการจัดเก็บประเภทข้อมูลแบบใดกันบ้าง เช่น มีการเก็บชื่อ ที่อยู่หมายเลขประกันสังคม อีกส่วนหนึ่งนะครับ มีการแนะนำครับ ประเมินและเข้าใจระบบนิเวศของระบบออนไลน์ของตัวเองแล้ว คุณที่จะนะครับมีการติดต่อผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยถ้าธุรกิจนั้นกำลังจัดการข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อนนะครับ เช่น หมายเลขประกันสังคม หมายเลขบัตรเครดิตแบบนี้เป็นต้น ทั้งนี้ครับเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับผลที่ตามมา หากว่ามีการละเมิดข้อมูลเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นด้วย นอกเหนือไปจากนี้ยังมีข้อแนะนำนะครับ ให้รับคำแนะนำจากมืออาชีพ เกี่ยวกับวิธีการปกป้องข้อมูลทางธุรกิจแบบนี้ หลังจากที่ได้มีการจัดการสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไปแล้วนะครับ ผู้ประกอบการพอมีข้อมูลปั๊บรู้ระบบนิเวศของตัวเอง รู้ว่าข้อมูลตัวเองจัดเก็บเอาไว้ที่ไหน รู้ว่าข้อมูลตัวเองนั้นมีชั้นความลับและมีความอ่อนไหวขนาดไหน ก็พร้อมครับที่จะก้าวนับหนึ่งในการที่จะพูดคุยกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องของตัวเอง เพื่อที่จะหาวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลของธุรกิจนั้นๆกันด้วย ข้อแนะนำข้อที่ 2 ครับ คือแนะนำแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์มาใช้ Implement Cyber Security Best Practices ถึงแม้ว่าบริษัทขนาดเล็กครับ ถ้าไปเทียบกันกับบริษัท Heavyweight หรือบริษัทขนาดใหญ่แล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้มีทรัพยากรมากเพียงพอ แต่ว่าธุรกิจขนาดเล็กเองนั้นสามารถที่จะสร้างแนวป้องกันนะครับ เพื่อที่จะป้องกันบรรดาอาชญากรไซเบอร์จากการโจมตีหรือว่า cyberattack นะครับ ทางด้านของนัชมาซัลตานาเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทวีมซึ่งเป็นผู้ให้บริการชำระเงินระดับโลกสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก แนะนำบอกว่าผู้ประกอบการสามารถใช้แนวทางปฏิบัติด้านความปลอดภัย แล้วก็สุขอนามัยคือ Hygienic Factor ดังต่อไปนี้ครับ เบื้องต้นเลยนะครับ มีการติดตั้ง Firewall นะครับเพื่อป้องกันการเข้าถึงเครือข่ายของบริษัทโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ข้อ 2 ครับ มีการใช้ซอฟต์แวร์ Antivirus และทำให้มั่นใจนะครับว่ามีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ถัดมาเลยครับ หลายคนอาจจะลืม backup ข้อมูลครับสำรองชุดข้อมูลเอาไว้อย่างสม่ำเสมอ และจัดเก็บเอาไว้ในระบบออฟไลน์หรือว่าที่อื่น อย่าไปเก็บแต่เพียงที่เดียวเช่นกรณีของคลาวด์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ถัดมาครับคือเรื่องการสร้างรหัสผ่านหรือว่า password ที่มีความรัดกุม และก็ไม่ใช้รหัสผ่านเดียวกันนะครับในการเข้าสู่บัญชีหรือว่า Account หรือว่าตัวระบบต่างๆด้วย และต่อมาครับกำหนดให้มีการตรวจสอบสิทธิ์แบบหลายปัจจัยพูดง่ายก่อนหน้าที่จะเข้าไปนั้นจำเป็นต้องมีการถามทบทวน ระบุตัวตนให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านก็ดี รหัสถัดไปเพื่อที่จะเข้าถึงบัญชีและตัวระบบกันด้วย ทางด้านของ Lawrence Winchester ครับรองประธานฝ่ายความเสี่ยงนะครับแห่ง Corvus Insurance บอกนะครับบอกว่าคุณลักษณะด้านความปลอดภัยบางอย่างอาจจะพร้อมให้เจ้าของธุรกิจใช้งานได้แล้ว โดยแอปพลิเคชันและซอฟต์แวร์จำนวนมากที่บริษัทใช้ โดยปกติจะมีฟีเจอร์เรื่องของความปลอดภัยในตัวของเขาเองอยู่แล้ว และมีการกำหนดค่าใช้งานเริ่มต้นตามมาตรฐาน แต่ทีนี้ครับสิ่งที่เจ้าของธุรกิจบรรดาเถ้าแก่ต้องทำความเข้าใจก็คือ และระบบนี้มีความสำคัญ มีความจำเป็นอย่างไร และใช้งานอย่างไรกันด้วยครับ สำหรับข้อแนะนำประการที่3นะครับก็คือการฝึกอบรมนะครับเรื่องของธุรกิจพนักงานของตัวเองและสำคัญไม่แพ้กันให้การอบรมแก่ตัวท่านเองด้วย Train your employees and yourself ทั้งนี้ครับเจ้าของธุรกิจและบรรดาพนักงานต่างๆหลายๆครั้งเลยนะครับต้องยอมรับว่าพวกเขาก็คือ front line แหละครับแนวหน้าในการปกป้องธุรกิจต่างๆจากการถูกโจมตีทางไซเบอร์ซึ่งตามรายงานความเสี่ยงทั่วโลกหรือว่า Global Risk Report ประจำปีนี้ 2022 ของ WEF หรือว่า World Economic Forum นะครับ 95% ของปัญหาความปลอดภัยทางไซเบอร์นั้นสามารถที่จะสืบค้นย้อนกลับหรือพูดง่ายคือ trace กลับไปได้และสาเหตุหลักๆทราบไหมครับว่าปัจจัยของรูรั่วเหล่านั้นมาจากอะไรก็คือมาจากความผิดพลาดของมนุษย์หรือว่า human error นี่แหละครับผู้เชี่ยวชาญได้มีการระบุนะครับบอกว่าการรับการฝึกอบรมความปลอดภัยทางไซเบอร์แค่ขั้นพื้นฐานนะครับก็สามารถที่จะช่วยปกป้องธุรกิจนะครับนอกเหนือไปจากนี้พนักงานเองก็สามารถเรียนรู้ในการที่จะระบุภัยคุกคามทั่วๆไปได้เช่น อีเมล phishing หรือว่า phishing mail การดาวน์โหลดที่น่าสงสัยบางครั้งดูแล้วไม่แน่ใจก็สามารถปกป้องตัวเองเอาไว้ได้ตลอดจนการพัฒนาแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในออนไลน์เช่นการท่องเว็บอย่างปลอดภัยนอกเหนือไปจากนี้การตั้งรหัสผ่านหรือว่า password ที่ยากต่อการคาดเดาเป็นต้น สำหรับพนักงานที่จะทำงานจากระยะไกลนะครับหรือทำงานจากสำนักงานที่ต่างสาขากันการสร้างการตรวจสอบนโยบายความปลอดภัยทางไซเบอร์สำหรับธุรกิจนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งรวมถึงหลักเกณฑ์ทางด้านของความปลอดภัยและสิ่งที่ควรทำในกรณีที่มีการละเมิดข้อมูลเกิดขึ้นรายงานได้ระบุนะครับบอกว่าในปัจจุบันนี้มีหลายหน่วยงานเลยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนมีการทำคอร์สฝึกอบรมให้ธุรกิจที่มีขนาดเล็กนี้เนี่ยมีความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างนะครับเช่นทางคณะกรรมาธิการด้านการสื่อสารของรัฐบาลกลางสหรัฐหรือว่า Federal Communications Commission ได้มีการจัดทำเครื่องมือออนไลน์ฟรีเลยนะครับให้ความช่วยเหลือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยได้มีการสร้างแผนความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่สามารถที่จะ tailor-made ครับปรับแต่งได้ตามความต้องการของแต่ละธุรกิจแต่ละธุรกิจได้ด้วย ขณะเดียวกันครับกลุ่มบริหารธุรกิจขนาดเล็กของสหรัฐหรือว่า US Small Business Administration และก็พันธมิตร ยังได้มีการจัดฝึกกิจกรรมนะครับอบรมความปลอดภัยทางไซเบอร์แบบเสมือนจริงอันนี้แบบตัวต่อตัวนะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายคือฟรีกันด้วยนะครับดังนั้นเจ้าของธุรกิจอาจจะลองไปตรวจสอบดูนะครับว่าระบบอินเทอร์เน็ตและผู้ให้บริการประกันภัยทางอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ว่าเขามีการรับจัดฝึกอบรมประเภทนี้ด้วยหรือไม่ และอีกส่วนหนึ่งจะลืมไปไม่ได้เลยนะครับความเสี่ยงในโลกยุคปัจจุบันนี้มีหลากหลายกว่าเดิมดังนั้นผลิตภัณฑ์ประกันเขาก็ได้มีการพัฒนาออกมาเพื่อที่จะครอบคลุมความเสี่ยงในลักษณะนี้ดังนั้นข้อแนะนำข้อที่4ครับ ลงทุนในประกันความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือว่า Invest in Cyber Security Insurance ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนะครับการประกันความปลอดภัยทางไซเบอร์สามารถช่วยปกป้องนะครับธุรกิจจากความสูญเสียทางการเงินถ้าเกิดว่ามันถูกเหตุการณ์ในการโจมตีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการละเมิดข้อมูลการโจมตีของ ransomware หรือว่าเรื่องของการเอาข้อมูลของเรานั้นเอาไปเป็นค่าไถ่รวมถึงป้องกันความเสี่ยงในเรื่องการลักลอบเจาะข้อมูลแบบนี้เป็นต้น ตัวอย่างนะครับเช่นถ้าเกิดว่าระบบที่จุดขายของธุรกิจเนี่ยถูกแฮกเกอร์เปิดเผยข้อมูลบัตรเครดิตที่จัดเก็บเอาไว้ของลูกค้าบริษัท นโยบายนี้ก็จะมีการครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการแจ้งให้ลูกค้าทราบอันนี้ด่านหนึ่งนะฮะ ร่วมกันตรวจสอบเหตุการณ์และให้บริการในการตรวจสอบเครดิตนอกจากนี้นะครับการประกันในลักษณะแบบนี้ยังครอบคลุมค่าธรรมเนียมทางกฎหมายหรือว่าการตั้งถิ่นฐานหากลูกค้าฟ้องธุรกิจอันเป็นผลมาจากเหตุการณ์ในการถูกโจมตีแบบนี้เป็นต้น ทางลิปตันนะครับจาก AmTrust Financial Services บอกว่าผู้ให้บริการภายในโลกไซเบอร์นะครับที่ดีที่สุดในตลาดในปัจจุบันนั้นเขาเป็นมากไปกว่านะครับคนที่อยู่เบื้องหลังคอยให้การสนับสนุนธุรกิจหลังจากที่เจอกับความสูญเสียทางการเงินบริษัทประกันภัยเหล่านี้ครับเขาไม่เพียงแต่ให้นโยบายที่ครอบคลุมแต่ว่าก่อนที่เขาจะรับประกันครับเขายังจะเดินหน้าในการที่จะเข้าไปประเมินระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ของธุรกิจด้วย และก่อนหน้าที่จะมีการเดินหน้าในการทำธุรกิจร่วมกันในการที่จะมอบกรมธรรม์คุ้มครองให้จะมีการให้คำแนะนำและวิธีการรวมถึงการปกป้องข้อมูลให้ดีขึ้นและเชื่อมต่อธุรกิจกับคู่ค้าผู้ขายด้านความปลอดภัยเพิ่มเติมในเครือข่ายของธุรกิจกันด้วย ลิปตันได้มีการปิดท้ายนะครับบอกว่าให้มองหาผู้ให้บริการที่มีความสมัครใจจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกลยุทธ์ความปลอดภัยทางไซเบอร์ของท่านด้วยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ